ที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมภายนอกจนเสร็จสิ้นหมดแล้วก็จะมาเติมฟืนลงไปด้านใน ก่อนจะเติมฟืนนั้นก็จะต้องใส่ไส้เตาลงไปก่อน ไส้เตาก็จะเป็นไส้ที่สามารถถอดแยกออกมาได้ จะเห็นได้ว่าช่างเขาเลือกเหล็กที่มาทำไส้เตานั้นใช้เหล็กหนามาก สามารถใช้งานได้ในระยะยาวๆเลย หรือถ้าหากว่าใช้งานนานๆไปแล้ว โดนความร้อนนานๆ เหล็กผุ ก็สามารถเปลี่ยนไส้เตาอันใหม่ได้ ถ้าหากว่าอุปกรณ์ภายนอกหรือตัวถังยังไม่เกิดการชำรุด เปลี่ยนแค่ไส้เตาก็จะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องไปอีก ช่างทำเตาแนะนำว่าถ้าเผาถ่านเตารูปแบบนี้ แนะนำให้ใช้ไม้หมาดหรือไม้แห้งๆดีกว่า ไม้จะคายแก๊สเร็ว จะใช้ระยะเวลาจุดไฟหน้าเตาไม่นาน แต่ถ้าหากเป็นไม้สดๆ จะใช้ระยะเวลาในการจุดไฟหน้าเตานานมาก แล้วก็ใช้ฟืนจำนวนค่อนข้างจะเยอะ ใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันเครื่องเก่าเลี้ยงไฟเยอะด้วย แต่สำหรับผมนั้นไม่มีปัญหา ผมเผาถ่านเพื่อเก็บน้ำส้มควันไม้อยู่แล้ว